ไปครับกิจกรรมวันหยุดไม่ได้ไปไหนวันนี้ครับ เดี๋ยวเตรียมอาบน้ำให้หยกครับนี่ ทีมงานคนดูแลหมา หยกเตรียมพร้อมเช็ดให้แห้งแล้วก็โดดขึ้นรถ เอาโดดยก อึบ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 อึม นี่ ไปเตรียมตัวอาบน้ำที่นี้ไม่ต้องเห่าเลย อาบเผื่อตอนบ่ายจะได้ไปหาหมอฉีดยาเที่ยว ถ้าใครไม่อาบน้ำไม่ต้องไปเรื่อยเลยไม่ต้องขึ้นรถ ทำตัวดีๆให้เรียบร้อยอาบน้ำแปรงฟัน เย็นสบายนี่แดดร้อนๆอยู่นิ่งๆไม่ต้องทำอะไร พอดุกดิกอาบเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแต่หยก หยกเด้งนะไม่ใช่หมูเด้ง อ้วนๆนี่
อาบน้ำให้หมู
อาบสองรอบก็พอ
แปรงฟันแปรงฟันยก นี่ แปรงฟันด้วยยก แปรงฟันแปรงฟันก่อนเดี๋ยว อย่า แปรงฟันก่อน
จุดจะหน่อย โอ้ย ลงทั้งตูดโอ้ย เดี๋ยวล้างตูดก่อน เต็มหน้าอยู่ จกนี้ ไม่กินน้ำนะ
อ้าวยก
เดี๋ยว มันสะอาดหรือยัง มีแปรงไหม
อาบน้ำแล้วจะไปเที่ยวแปรงฟันแล้วไปเที่ยวไปเที่ยว
ดุกดิกอาบเรียบร้อยนอนสบายเลยนี่เรียบร้อยแล้วอาบแล้วใช่ไหม อาบแล้ว อาบแล้วก็นอนตากพัดลม อาบเรียบร้อยใช่ไหมแล้วอาบแล้วก็ตัดเล็บ แล้วตอนบ่ายจะได้ไปฉีดยานะรู้ตัวเปล่าเนี่ย อ้าวอาบเสร็จแล้วก็ ตอนบ่ายจะได้ไปฉีดยา หยกรู้ตัวไหมไปฉีดยา เดี๋ยวไปฉีดยาแล้วตอนบ่ายเตรียมตัวให้พร้อม เป็นยังไงนะพร้อมยัง อาบน้ำเสร็จแล้ว นะ แกได้ไปหาหมอแล้วนะครับเดี๋ยวแกขีดตูดแล้วครับนี่ พร้อมยัง นะ พร้อมยัง ลงจากรถยัง แห้งหรือยัง ลงจากรถยัง เอาลงก็ลง
โอ้โหหนัก
ไปไหนอีก ดูอะไร หาแมวเหรอ ฮะ ไหนแมวอยู่ไหน ออกมาเช็ดตัวก่อนเร็วๆ เอาเข้าไป แน่โอ้เยี่ยวเฉย เยี่ยวใส่ใบกะเพราเนี่ยนี่ ถังน้ำด้วย ใบกะเพราขิง ใบยะนาง ไป ไปเข้าบ้านไป เช็ดตัวก่อนเช็ดตัวก่อน <laughs> อาปากเลยดิ ไปแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืม ติดตามหงหยกเลยนะครับพี่น้องครับ วันนี้อาบน้ำไม่หยก เยี่ยมชมทุ่งไปแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับ